ครับผมสวัสดี
สวัสดีครั
สวัสดีคร
ครับ
บสวัสดีครับ
ับพวกเรามาจากโปรเจกต์ Flavor You นะครับ
ครับผม
นี่ไงอ่ะแนะนำตัวบ้าง
ครับก็ชื่อโอนะครับในซีรีส์รับบทเป็นดาวตกครับผม
ครับผมก็เงินอนุภาคครับรับบทเป็นอาทิตย์ครับผม
ครับเอิร์ธกัสมนนันท์นะครับรับบทเป็นอีสเตอร์ครับ
ครับต้นหลิวเมธาพันธ์ครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
ครับบีเวอร์พัสพลนะครับรับบทเป็นต้นฟ้านะครับ
เป็นไงฮะกับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ เล่าให้ฟังหน่อยมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไง
เรา
ครับก็จริงๆก็เป็นเรื่องราวของสี่หมอครับแล้วก็เป็นสี่นิสิตที่ มีอยู่วันหนึ่งก็คือเขาก็จะมา
ต่อเลย
ตกหลุมรักกันครับผม
อืม
ครับผม
ใช่พระเอกสี่คนจะเป็นหมอสี่คน
ครับผม
ส่วนฝั่งนายเอกก็จะเป็น feel
เรียนแพทย์
นักเรียนแพทย์นักเรียนแบบสนิทเป็นแก๊งเดียวกันอะไรอย่างงี้
ครับ
ตายแล้วหมออะไรกันบ้างคะเนี่ย
ฮะมีทุกหมอเลยครับหมอผีก็
หมออะไรบ้างนะฮะ
จริงมีหมอผี
มี
หมอดูหมอผ
ด้วยเหรอใครที่เป็นหมอีผี
มีหมดเลยทุกอย่าง
ครับผม
อันนี้จริงๆ
ครบรส ฮะไม่มีครับ
ไม่มีครับผู้เล่นผู้เล่น
แต่มีหมอเห็นผี
อ๋อมีหมอ
อ่
อะไรแบบนั้น
เห็นผีไม่ใช่ว่าเรื่
าครับผม
อืม
องซีรีส์เรื่องนี้มันเกี่ยวกับผีด้วยเหรอ
ใช
มีครับมีครับ
มีครับมี
่
จริงๆจริงๆต้องบอกเงี้ยว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันมีครบรสเลยมีทุกอย่าง
วาไรตี้สูงมาก
เป็นใช่ครับผมก็
ใช่
comedy โรแมนติกแล้วก็
อืม
horror ครับแล้วก็มีทุกอย่างเลยดราม่าด้วย
ใช่ครับ
แสดงว่าแต่ละคู่ก็จะมี part ของแต่ละคู่ที่แตกต่างกันไปใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่ครับผม
ใช่
ไหนลองเล่าหน่อยแต่ละคู่เป็นยังไงบ้างลูก
อ่ะ
ก็เดี๋ยวเอิร์ธเป็นตัวแทนแล้วกันครับคือของคู่เอิร์ธกับของปอนคือจะเป็น
อ่าฮะ อืม
อีสเตอร์กับหมอฮิวก็จะเป็นความโรแมนติกซะส่วนใหญ่แต่อย่างเรื่องของโจฮันนอร์ทเขาก็จะเป็น rom-com ก็จะเป็น feel แบบ ชดใช้หนี้เป็นลูกหนี้เจ้าหนี้กันอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า
ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย
แบบดื้อ
ทะเลาะกันดูมึงไว้อะไรอย่างนั้น
ครับ
ส่วนนี่เลยอ่ะต่อไป
ของต้นฟ้าไต้ฝุ่นก็จะเป็นแบบดราม่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ยากไหมคะ
อ่ะ
ยากไหมที่ต้องแบบเล่นเป็นหมอแล้วก็ต้องมา เป็นแพทย์อะไรอย่างเงี้ย
ๆยากไหม
น่าจะยากนะ
จริงจริงๆก็ ค่อนข้างที่จะไกลตัวนิดนึงนะเพราะว่าแบบด้วยความที่เขาเป็นหมออะมันจะมีความ ต้องเป็นคนฉลาดนิดนึงอ่ะเออ
เออ
แล้ว
ใช่ใช่
ไม่ไม่ไม่
หมายความว่า
ยังไง
หมายความว่า
ยังไงหมายความว่า
เอ๊ะเราปีสองเองนี่
หมายความว่าไง
เพราะว่าผมก็ฉลาดแต่ว่าฉลาดไม่เท่าเขา
แล้วเข้าเลเวล
อ่า
ก็จะมีหลายเลเวล
ใช่ใช่
ฉลาดมีหลายเลเวล
ใช่
แต่ว่าจากที่เอิร์ธแบบออกกองกันมาแล้วกับปอนกับบาสอะไรเงี้ยครับคืออย่างเอิร์ธอะเรื่องเนี้ยจะรู้สึกว่าได้ใช้ skill ต่างกับเรื่องอื่นมากคือเรื่องอื่นเราจะเล่นดราม่าดราม่าดราม่ามาตลอดแต่เรื่องเนี้ยคือเล่นแบบ
อืมอืม
comedy เลยคือ rom-com แล้วก็จังหวะการเล่น acting อะไรเงี้ยเปลี่ยนเยอะมากครับทั้งที่การเวิร์กช็อปแล้วก็หน้าเซตปรับเยอะมากใหม่มากครับใช่
ครับผม
แล้วเป็นไงบ้างพอมันต้องมาทำงานกับพี่เงินพี่เงินนี่เขา
น่ารักน่ารักมาก
เหมือนตัวสีสัน
ให้เขาพูดให้คู่เขาพูดดีกว่า
ยังสองเนี่ย ยังไงยังไง
พี่เงินก็เหมือนตัวสีสันของโปรเจกต์นี้เลยครับแบบ
เออ เออ
กวนทุกคน
หรอ
แบบอยู่ไม่สุขอะครับถาม
ไม่จริงไม่จริง
จริงอ่ะไม่ใช่ลองถามคนอื่นได้เลย
ยังไงยังไงไหนเมาส์สิลูก
พี่น่ารักใช่ไหม
อืม
พี่เงินจะชอบแบบชวนคุย
อ่
ดีเขาจะ
น้องแบบอะไรอย่างเงี้ย
าเห็นป่ะ
เป็นคนเชื่อมความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ใน
เออ
ใช่
แก๊ งอะไรทุกคน
มันเป็นตัวละลายพฤติกรรม
ถูกมากๆ
ถูกต้องครับ ถูกต้องที่สุด
เขาเด็กไหมคะเราอยู่ในกองเขาเด็กไหม
พี่เงินเหรอ
เด็กแอบแบลเลย
<laughs> แอบแบล
แบ๊วเลยเหรอ
แบลเลย
ฝั่งนู้นดูไม่น่าเชื่อ
ใจเป็นเด็กแต่ตัวผู้ใหญ่
ครับ
อะไรอย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าเนี่ยเรากำลังพรุ่งนี้เราจะไปออกกองเชียงใหม่กันแล้วครับประมาณ6
เออ
วัน
อืม
ออกได้แหละแล้วก็หลังจากนี้จะถึงจะมีเรื่องมาเล่ากันเยอะมากกว่านี้เพราะเราจะถึงจะได้แบบเข้าเป็นแก๊งกันจริงๆอะไรเงี้ย่ใช่
ใช่ก็จะมี ใช ครับ
เป็นไงบ้างความผูกพันในซีรีส์เรื่องนี้มาดูแต่ละคนแล้วน่าจะแสบๆกันใช้ได้อยู่นะ
เจอกันบ่อยเจอกันบ่อย
โอ้โห
แสบๆอาจจะต้องเป็นบาสอะไรอย่างเงี้ย
บาสพี่เงินอะไรอย่างเงี้ย
แม็กกี้อะไรเงี้ยจะแสบจะตัวป่วนกอง
เออ
แต่พี่เงินเรียบร้อยสุด
ใช่ใช่ใช่
พี่เงินหนูยังไม่ได้ออกด้วยกันไงก็เลยไม่รู้อะไรอย่างงี้
ต้อง ผมเรียบร้อยสุดแล้วครับ
อืมแต่ว่าดูจากแบบเวิร์กช็อปด้วยกันบรรยากาศก็น่าจะปวดหัว
สนุกสุดๆปวดหัวมากนักแสดงใน
<laughs> ปวดหัว
ปวดหัวสนุกแต่สนุกครับแต่สนุก
เรื่อง เยอะมากครับเยอะเยอะเลย
แล้วเรื่องนี้จะได้ดูเมื่อไหร่
เมื่อไหร่
น่าจะ quarter 3ไม่ก็ quarter 4ประมาณสิ้นปีช่วงนั้นครับผมคิดว่า
ได้เจอแฟนๆมายังเพราะเห็นกระแสมาหลายคนเนาะแฟนๆในโซเชียลก็พูดถึง
ครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะมีการเวิร์กช็อปกันเราก็จะมีพอเวิร์กช็อปเสร็จก็จะนัดเจอแฟนๆแล้วก็งานหนังสืออะไรเงี้ยครับก็จะมีงานบวงสรวงแบบทุกคนมาเจอแบบน่ารักมากทั้งแฟนนิยายแล้วก็แฟนๆแบบของนักแสดงแต่ละคน
ใช่ใช่ แต่คือเอาจริงๆนะคือยังไม่ได้ถ่ายยังไม่ได้เริ่มถ่ายก็รู้สึกว่ามันสนุกไปแล้วอะครึ่งหนึ่ง
มากๆมากๆ
ใช่มากๆซึ่งทุกคน enjoy หมดทุกคนแบบ happy มาก ก็อยากจะให้แบบ ทุกคน รอดูแล้วกันเรื่องนี้เพราะว่า
แล้วทุกคนรู้สึกว่าแบบทำการบ้านจริงจังเนาะ
ถูกต้องทุกคนจริงจังมาก
ใช่
ฉาก love scene เยอะไหมฉันถามเป็นตัวแทนสองคนเลยแล้วกันฉันอยาก
โอ้ยฉาก love scene เยอะไหม
ถ้า
มีอะไร
อีสเตอร์อีสเตอร์
ฟินเยอะไหม
คือจะบอกว่า
อีสเตอร์ spoil หน่อยอีสเตอร์
เยอะหรือเปล่า
คือบอกว่า part แรกก็จะเป็นคู่ของเอิร์ธกับปอนแล้วก็บาสกับพี่แม็กกี้ก่อนแล้วก็จะเป็นคู่นี้แล้วก็คู่นี้คู่นี้ก่อนแล้วก็คู่นี้แต่ซึ่งถ้าตามนิยายแล้วอะคู่เนี้ย love scene จะเยอะสุด
อืม
คู่นี้จะเยอะแต่ว่าเขาก็จะมีเพิ่มมีปรับส่วนใหญ่จะเป็นเพิ่มน่าจะไม่มีลด
เออ
ประมาณนั้นครับให้มันแบบบรรยากาศมันออกมา perfect ที่สุดของเห็นคุยกับพี่นิวประมาณนี้ครับ
ครับ
เอาล่ะเธอ love scene เยอะเหรอ
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
เออ
จริงๆ
ว่า
เพิ่งรู้
เรื่องเลย
love scene เยอะ
เหมือนกันเพิ่ง
ในจริง
มากเพราะว่า
ใช่
รู้เหมือนกัน
ตอนนี้ที่เวิร์กช็อปอะเหมือนเรากำลังเวิร์กช็อปเรื่องแบบเข้ากลุ่มเพื่อนอยู่อะไรเงี้ยครับยังไม่ได้เข้าคู่ขนาดนั้นใน part ของโอ๊ตกับพี่เงิน
ใช่ใช่
อะไรเงี้ย
เพราะ part ของเราก็จะเป็นช่วงหลัง
ก็รอดู ใช่ที่จะเป็นบทอีสเตอร์อะไรอย่างงี้ส่งมา
เขาจะเป็นคู่เอิร์ธกับปอน
อยากรู้ว่าเขินกันบ้างไหมคะ
เขินกันบ้างไหมคือ ก็มีนิดนึงบ้างแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เคยเจอเขามานานแล้วอ่ะ10 ปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ตอน Love Sick 10 ปีที่แล้วก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นพี่ชายมากกว่า แต่ก็
ก็เลยไม่เขิน
ปั่น
เมื่อกี้ถ่ายรูปก็เสียอาการอยู่นะ
แต่เธอไม่มองเธอไม่มองตากันนะเลยไม่
ก็อาจจะมีนิดนึง ฮะ
แต่เมื่อกี้ถ่ายรูปแล้วแก้มแดงเลยนะ
ก็มี โอ้โห
จริงๆเมื่อกี้อยากให้ดู
เออ
ไม่ให้อันอย่าง
แต่เธอไม่มองตาเขาเลยอ่ะ
เอ้า
เขินเหรอ
คือต้องมองหน้าเหรอ
ฉันนับ1 ถึง 3เธอเรามองตาสิอ่ะพร้อมนะ
โอเคมาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปึ้ง
1 2
เอ้า
อะไรวะ
เขินเฉย
คือ อาจจะมีการขำหน้า
อ่ะให้อีกรอบให้อีกรอบนะ1 2 3
ปึ้ง
เห็นไหม
เห็นไหมก็มองหน้าได้ ก็มองหน้าได้
เอานิ้วจิ้มแก้มได้ไหม
เจียมได้แต่อาจจะมีอะไรติดมือไปด้วย
อ่ะลองจิ้มแก้มสิ เออเออ อ่ะลองจิ้มสิ
ให้ทำอะไร จิ้มแก้มเหรอครับ
จิ้มแก้ม
หน้าเป็นรูปนิ้ว เหมือนโดนัทที่แบบไอ love icing ได้ปะพูดได้เลย
เอออ่ะคู่นู้นบ้างค่ะคู่นู้นบ้างหวานไหมเราจะหวาน
อ่า อย่าน้อยหน้า
คู่นี้ได้ไหมคะ
คู่นี้จะเป็นแบบดราม่าเลย
ม
จริงเหรอดราม่า
ดราม่าดรา
า
อ่ะร้องไห้โชว์เลยลูก
ม่า 5 4 3 2 1
ไปทำไม
พูด
อย่าร้องไม่ร้องเล่น
ทำไมเป็นดราม่าขนาดไหนคะสำหรับคู่เรา
ดราม่าขนาดไหน
ก็ไม่มากครับแบบแค่สามอาจจะเป็น3 EP แรกอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จริงเหรอ
อะไรนะลูก
โกหก
เขินกันไหมอ่ะจากคู่นี้เราเขินกันไหมคู่นี้เขาก็มีแบบ part
เอ้ยคู่นี้เขาละลายพฤติกรรมกันดี
จริงเหรอ
ยังไงลูก
จะเป็นฝ่ายต้นหลิวจะแบบนิ่งๆแต่ว่าบีเวอร์จะมาปรึกษาเอิร์ธบอกว่าทำไงดีน้องดูไม่ค่อยอยากรู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ย
ยังไง เอาจริงหรือเปล่าอย่างนี้เขาเสียใจนะ
ไม่ ก็เลยเป็นคนไม่ค่อยพูดด้วยแหละก็เลยแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลังๆก็เห็นแบบสงกรานต์ไปเที่ยวด้วยกันปะ
แล้วเริ่มยังไง
เออ
เราเริ่มกันยังไง
เอาเริ่มเป็นยังไงอะ
เริ่มก็ก่อนเลยก็ประมาณ
เออ
เนี่ยนะ ชอบมากนะครับตอบ
รถ
ในมองตาให้อยากรู้ว่าใคร
จริงปั่นเก่ง ปั่นเก่ง
ต้องมองตาเลยเหรอ
เออเรามองตานะอ่ะหนึ่งสอง
สองสาม
เอ้ย
หลับตา
ทำไมเออหลบตาทำไม เออ
น้องน่ารัก
คู่เธอล่ะฉันว่าคู่เธอต้องเผ็ดแน่ๆเลย
อะไรนะครับ
คู่นี้เผ็ดอยู่แล้ว
อ๋อของรุ่นนี้เรื่องมันจะเป็นน่ารักมากกว่าคือเขาจะตามจีบหนู
จะบอกว่าสวย
พระเอกแต่พระเอกหนูแซ่บนะ
อ๋อครับใช่ปอน
พระเอกหนูแซ่บนะ
แบบน่ารักมาก
ใจหลายๆคนขวัญใจหลายๆคน
สุดๆขวัญใจหลายๆคนในนี้ด้วยเหมือนกัน
เหรอ
สุดๆครับเนี่ยโอ๊ตบอกว่าโอ๊ตปอนน่ารัก
แต่ว่าตอนแบบดูแบบบุคลิกหมายถึงว่าแบบใด
หูแดงกับทุกคนเลยหน้าแดงแก้มแดงหูแดง
แล้วหนูจะหูแดงกับทุกคนไม่ได้ลูก
ไม่ได้หรอ ไม่แต่ว่าปอนน่ารัก
บางทีมองเอิร์ธก็หูแดง
ปอนน่ารัก
เออ
โอเคสุดท้ายแล้วฝากแฟนๆหน่อยเราติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะลูก
ไป
ครับยังไงก็ฝาก Forever You Project ด้วยนะครับผมทั้ง4หมอ4ทิศนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับทั้งมิสเตอร์หมอฮิว
ครับผม
ต้นฟ้าใต้ฝุ่นอาทิตย์ดาวตกและก็โจฮันนอนนะครับผม
แล้วดาวตกครับ
ครับผม
on สิ้นปีนี้แน่นอนครับยังไงก็ฝากติดตามถ้าอยากดูแฮชแท็กอะไรยังไงไปดูได้ในแฮชแท็ก Forever You Project นะครับ
ครับ
พวกเรา ตั้งใจมากๆฝากทั้ง8ตัวละครและก็ทุกตัวละครในเรื่องด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากคร
คัรับ
บ
Welcome to Star Society.